ในยุคที่ทุกอย่างสามารถดาวน์โหลดได้เพียงแค่ปลายนิ้ว แอปพลิเคชันใหม่ที่มีชื่อว่า Reconnect ก็ได้กลายเป็นกระแสไวรัลที่กำลังมาแรงในโลกออนไลน์ โดยคำโฆษณาที่ว่าแอปที่สามารถเชื่อมต่อคุณกับคนที่คุณรัก แม้พวกเขาจะจากไปแล้ว ผู้คนต่างก็แห่ดาวน์โหลดแอปนี้โดยหวังว่าจะได้ติดต่อกับคนที่เสียชีวิตไป หรือแม้กระทั่งส่งข้อความให้คนที่จากไปนั้นได้อ่าน แต่สิ่งที่พวกเขาไม่รู้ก็คือความน่ากลัวที่พวกเขานั้นกำลังจะเจอ และมันก็ไม่สามารถจะห้ามได้ เรื่องราวเริ่มต้นมาจากแม็กหนุ่มที่เพิ่งสูญเสียแม่ไปเมื่อไม่กี่เดือนก่อน เขาเจอแอปนี้โดยบังเอิญจากโฆษณาโซเชียลมีเดียที่บอกว่ามันสามารถช่วยให้เขาติดต่อกับแม่ของเขาได้อีกครั้งหนึ่ง แม็กไม่รอช้า เขาดาวน์โหลดแอปพลิเคชันนี้ และก็เริ่มตั้งคำถามกับตัวเองว่ามันจะทำงานได้จริงหรือเปล่า หลังจากดาวน์โหลดและก็เชื่อมต่อกับข้อมูลของแม่ เขาก็ได้รับข้อความแปลกๆจากแอป เมื่อเขาเปิดดูข้อความ มันกลับเป็นข้อความของแม่ของเขา เขารู้สึกตื่นเต้น และก็ดีใจที่ได้พบกับแม่ แต่ข้อความเหล่านั้นก็เริ่มแปลกขึ้นเรื่อยๆ
อย่าไปข้างหน้า มันอยู่ที่นั่น ฉันต้องการจะให้เธอนั้นกลับมาขอโทษ
เสียงแปลกๆก็เริ่มดังขึ้นจากโทรศัพท์ แม็กได้ยินเสียงกระซิบที่คุ้นเคยของแม่ แต่เสียงนั้นก็เปลี่ยนไปเป็นเสียงเหมือนกับการฟังจากอีกมิติหนึ่ง ความขนลุกทวีความรุนแรงมากขึ้น เขาลองลบแอปพลิเคชันออกจากโทรศัพท์ แต่เสียงนั้นก็ยังคงตามเข้ามาทุกครั้งที่เขาหยิบโทรศัพท์ขึ้นมา เสียงจากแม่ของเขาก็ดังขึ้นอีกครั้ง แต่ว่าคราวนี้เสียงนั้นก็ไม่ใช่เพียงแค่เสียงของแม่ มันเริ่มกลายเป็นเสียงของคนอื่นที่เขารู้จักและก็จากไปแล้ว ทั้งเพื่อนเก่าและก็คนในครอบครัว คืนหนึ่งหลังจากที่แม็กพยายามจะหยุดการดาวน์โหลดแอปนี้ เขาหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งเพื่อดูว่าแอปหายไปแล้ว แต่ก็พบว่าไม่ได้มีการแจ้งเตือนอะไร แสดงว่าแอปยังคงทำงานอยู่ แม็กก็ตัดสินใจเปิดแอปอีกครั้งหนึ่ง แล้วก็พบว่าภาพถ่ายของเขาถูกส่งไปยังแอปพลิเคชัน และก็แสดงในแบบที่เขาไม่เคยเห็นมาก่อน ภาพของเขาภายในแอปมีแสงรอบตัว ซึ่งมันดูคล้ายกับการสะท้อนของวิญญาณจากโลกอื่น แต่สิ่งที่ทำให้เขาขนลุกที่สุดก็คือ ข้อความที่แสดงบนหน้าจอในแอป
เรามีคุณแล้ว
จากนั้นโทรศัพท์ของเขาก็เริ่มแสดงภาพของคนที่เขารู้จักทั้งหมดที่จากไป ทุกภาพดูเหมือนจะมีการเคลื่อนไหวเล็กน้อย เหมือนกับพวกเขายิ้มออกมาจากหน้าจอ และพวกเขาทั้งหมดก็เริ่มเรียกชื่อของแม็กซ้ำๆ
แม็กกลับมาหาเรา
เขาไม่สามารถจะหันไปมองแอปนี้ได้อีกต่อไป ท่ามกลางความมืดที่เต็มไปด้วยเสียงแปลกๆ และภาพที่ไม่สามารถจะลบออกจากโทรศัพท์ได้ แม็กตัดสินใจจะทิ้งโทรศัพท์ไป แต่เมื่อเขาทิ้งโทรศัพท์ลงบนพื้น มันกลับส่งเสียงร้องในแบบที่เขาไม่เคยได้ยินมาก่อน เสียงเหมือนกับกำลังมีบางสิ่งพยายามจะออกมาจากหน้าจอ เขาเริ่มเห็นภาพหลอนๆเกิดขึ้นในบ้านของเขา ทุกครั้งที่มองที่กระจก เขาจะเห็นใบหน้าของคนที่จากไปแล้ว ยืนอยู่ข้างหลังเขา สภาพของพวกเขาเริ่มบิดเบี้ยว และก็ยิ้มอย่างผิดธรรมชาติ ขณะที่เสียงโทรศัพท์ก็ยังคงดังขึ้น ในไม่ช้า แม็กก็พบว่าเขาไม่ใช่คนเดียวที่ต้องทนทุกข์กับแอปนี้ เรื่องราวของ Reconnect ถูกแชร์ออกไปในโลกออนไลน์มากขึ้นเรื่อยๆ ผู้คนเริ่มรายงานเหตุการณ์แปลกประหลาดที่เกิดขึ้นกับพวกเขา หลังจากดาวน์โหลดแอปนี้ ไม่เพียงแค่แต่ได้ยินเสียงจากคนที่ตายไปแล้ว แต่บางคนก็ยังรายงานว่าได้เห็นภาพพวกเขาในมุมมืดของบ้าน รวมถึงมีบางคนที่บอกว่าโทรศัพท์ของพวกเขาเริ่มทำงานเอง ท่ามกลางความมืดและก็เสียงกระซิบ ทุกคนได้ลองใช้งานแอป Reconnect และก็พบว่ามีบางสิ่งที่ไม่สามารถจะควบคุมได้ เริ่มเข้ามาในชีวิตของพวกเขา และไม่มีทางที่จะหลีกหนีจากมันได้ พวกเขาจะเป็นเพียงแค่ผู้ติดตาม ที่ต้องเผชิญกับสิ่งที่เคยจากไปตลอดชีวิต ข่าวของ Reconnect กลายเป็นกระแสไวรัลในโลกออนไลน์อย่างรวดเร็ว แม้จะมีคำเตือนจากผู้ใช้รายงาน แต่ว่าจำนวนที่ดาวน์โหลดแอปก็ยังเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง หลายคนบอกว่าแอปทำให้พวกเขารู้สึกเชื่อมโยงกับคนที่จากไป แต่ว่าในความเป็นจริงแล้ว มันเป็นเพียงการดึงพวกเขาเข้าไปในกับดักของสิ่งที่น่าสะพรึงกลัวยิ่งกว่าเดิม ไม่นานหลังจากนั้น แม็กก็เริ่มสังเกตเห็นสิ่งที่แปลกประหลาดในบ้านของตัวเอง เขาพบว่าเขาไม่สามารถจะหลบหนีจากเสียงกระซิบในโทรศัพท์ได้อีกต่อไป ทุกครั้งที่เขาปิดเครื่องมันจะเปิดขึ้นมาเอง เสียงนั้นก็ดังขึ้นจนไม่สามารถจะทนได้ และสุดท้ายมันก็เริ่มแทรกซึมเข้ามาในความคิดของเขา ในที่สุดเขาก็ตัดสินใจเดินทางไปหาผู้ที่อาจจะรู้เกี่ยวกับแอปนี้มากที่สุด ดอกเตอร์ธัญญา ผู้เชี่ยวชาญด้านเทคโนโลยีและวิญญาณวิทยา เธอเป็นคนแรกที่สังเกตเห็นความผิดปกติของแอปนี้ ก่อนจะตัดสินใจออกมาเตือนผู้คน เธออธิบายว่า Reconnect ไม่ใช่แค่แอปธรรมดา แต่มันเป็นทางเชื่อมระหว่างโลกของคนเป็นและก็คนตาย โดยมีความสามารถในการปลดล็อกพลังที่ซ่อนอยู่ในสิ่งที่เรียกว่าวิญญาณดิจิทัล ซึ่งเป็นสิ่งที่เกิดจากการรวมตัวของข้อมูลที่ถูกเก็บเกี่ยวจากอินเทอร์เน็ต การสนทนา การแชร์ภาพถ่าย วิดีโอ และข้อความต่างๆ ที่เมื่อรวมกันจะกลายเป็นสิ่งมีชีวิต แต่ว่าไร้ตัวตนและก็อำนาจในการควบคุมชีวิตของผู้ใช้แอปนี้ได้ มันเริ่มจากคำแนะนำให้ดาวน์โหลดแอป เพราะมันดูเหมือนจะเป็นการติดต่อกับคนที่จากไปแล้ว แต่เมื่อมันเริ่มดึงดูดคนมากขึ้น ดอกเตอร์ธัญญานั้นอธิบายโดยน้ำเสียงที่หนักใจ แอปนี้ไม่ได้แค่ส่งเสียงหรือว่าข้อความ มันสามารถเข้าไปฝังในความคิดของผู้ใช้มัน และมันจะค่อยๆ ครอบงำจิตใจของคน จนไม่สามารถจะหลีกหนีจากมันได้ หลังจากได้ยินคำเตือนจากดอกเตอร์ธัญญา แม็กก็เริ่มรู้สึกถึงความหวาดกลัวที่เกิดขึ้น พยายามจะลบแอปนี้และก็ทำการรีเซ็ตโทรศัพท์หลายครั้ง แต่เมื่อเขากลับไปที่บ้านเขาก็พบว่ามันไม่สามารถจะหลุดพ้นจากสิ่งที่เขานั้นได้ปลดปล่อยออกมาได้ คืนหนึ่งหลังจากที่แม็กลองบังคับให้ตัวเองนั้นหลับไปในความมืด เขากลับตื่นขึ้นมาเพราะว่าเสียงกระซิบจากโทรศัพท์ เสียงนั้นบอกให้เขากลับไปที่แอป และก็ขอโทษ ไม่ว่าแอปจะทำอะไร แม็กก็รู้สึกเหมือนกับมีบางคนเฝ้ามองจากที่มืดมิดในบ้านของเขา เขาเปิดไฟแต่ก็พบว่าไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง ทุกสิ่งในบ้านยังคงเหมือนเดิม ท่ามกลางความเงียบสงบ แม้จะมีบางสิ่งที่ทำให้เขารู้สึกเหมือนถูกจับตามองจากมุมมืดของห้อง ในที่สุดเขาก็ตัดสินใจกลับไปที่ศูนย์ข้อมูลของแอป เพื่อหวังจะเจอกับคำตอบที่สามารถหยุดเรื่องนี้ได้ แต่เมื่อเขาไปถึงที่นั่น เขากลับพบว่าไม่มีอะไรเหลืออยู่เลย ศูนย์ข้อมูลกลายเป็นเพียงห้องมืดๆ ไม่มีเครื่องมืออะไร ที่บ่งบอกถึงการมีอยู่ของแอปนี้ และสิ่งที่ทำให้แม็กต้องตกใจที่สุดก็คือภาพของเขาที่ปรากฏบนจอคอมพิวเตอร์ขนาดใหญ่ภาพของเขานั่งอยู่ในห้องที่เขานั่งอยู่ตอนนี้พร้อมกับรอยยิ้มที่ผิดปกติบนใบหน้าเราไม่ได้เลือกเธอเธอเลือกเราในขณะที่แม็กเริ่มเข้าใจว่าไม่ได้อยู่คนเดียวในโลกนี้สิ่งที่เขาทำตอนนี้ก็คือการเดินทางเข้าสู่โลกของวิญญาณที่ซ่อนอยู่ในรหัสดิจิตอลเขารู้ว่าไม่ว่าเขาจะทำอะไรก็ตามทุกสิ่งก็ไม่สามารถหยุดได้แล้วเขากลายเป็นส่วนหนึ่งของ Reconnect และตอนนี้เขากำลังจะเป็นส่วนหนึ่งของโลกนี้ไปตลอดกาลคำตอบสุดท้ายที่เขาได้ยินจากโทรศัพท์ก็คือ
ขอบคุณที่เชื่อมต่อมา
จากนั้นความมืดก็ปิดตัวลงและแอปก็หายไปจากอุปกรณ์ทุกเครื่องที่เคยดาวน์โหลดไว้แต่ใครจะไปรู้ Reconnect อาจจะกำลังรอจะเชื่อมต่อกับคนถัดไปอยู่ก็ได้แม็กอยู่ในความมืดมิดและรู้สึกว่าเหมือนกำลังถูกดึงดูดกับบางสิ่งบางอย่างที่ไม่สามารถจะควบคุมได้เขาพยายามจะตะเกียกตะกายออกจากห้องที่เต็มไปด้วยจอภาพลางๆที่แสดงภาพของเขาในทุกทิศทางแต่ไม่ว่าเขาจะพยายามเท่าไหร่เขากลับพบว่าตัวเองนั้นวนลูปในห้องเดียวกันยิ่งมองไปที่หน้าจอเขาก็ยิ่งเห็นภาพของตัวเองในสถานการณ์ต่างๆภาพที่เขาไม่เคยเห็นมาก่อนและก็ไม่เคยเป็นแบบนั้นในบางภาพเขายิ้มอยู่ในขณะที่ยืนอยู่หน้าห้องหนึ่งที่เต็มไปด้วยแสงจ้าแต่ว่าในภาพเขากลับเห็นตัวเองในสภาพที่น่าสยดสยองตาแดงก่ำหายใจหอบและก็กระซิบอะไรบางอย่างที่ไม่เข้าใจเสียงโทรศัพท์ก็เริ่มกลายเป็นเสียงที่คุ้นเคยจนยากจะบอกได้ว่ามันน่ะเป็นเสียงของใครแม่เพื่อนหรือบางสิ่งที่ไม่ใช่คนเมื่อเขาพยายามติดต่อกับดอกเตอร์ธัญญาอีกครั้งหนึ่งโทรศัพท์ของเขากลับส่งเสียงกรอบแกรบออกมาแทนเสียงที่ควรจะได้ยินข้อความจากดอกเตอร์ธัญญามาถึงแต่ก็เป็นเพียงแค่คำเตือนสั้นๆที่เขาไม่สามารถทำตามได้มันไม่จบเพียงแค่คุณมันจะไปถึงคนอื่นที่คุณรักเสียงนั้นน่ะก็เริ่มเบาบางลงเหมือนกับเสียงที่กำลังดูดเขาเข้าไปในบางสิ่งบางอย่างแต่ว่าทันใดนั้นหน้าจอก็แสดงข้อความใหม่ข้อความที่เป็นการเชื่อมโยงแอป Reconnect ไปยังผู้ใช้งานอื่นที่ยังไม่รู้ตัว
เพียงแค่เริ่มต้น
มันไม่ใช่แค่แม็กที่ถูกเลือกเป็นเหยื่อแอปนี้เริ่มแพร่กระจายออกไปในวงกว้างแม้แต่ผู้ที่ยังไม่ได้ดาวน์โหลดมันก็เริ่มได้รับผลกระทบเมื่อพวกเขานั้นเปิดโทรศัพท์และก็พบว่าแอปได้ปรากฏขึ้นโดยที่พวกเขาไม่ได้ดาวน์โหลดมันเองมันเหมือนกับการแทรกซึมของสิ่งที่มองไม่เห็นที่ไม่สามารถจะหยุดยั้งได้กลุ่มผู้ใช้งานที่ดาวน์โหลดแอปนี้มากขึ้นเรื่อยๆก็เริ่มมีรายงานการพบเจอสิ่งที่น่าสยดสยองมากขึ้นบางคนเริ่มเห็นภาพของตัวเองในสถานที่ที่ไม่เคยไปมาก่อนบางคนก็รายงานว่าคนที่จากไปแล้วปรากฏขึ้นในบ้านของพวกเขาในบ้านที่เต็มไปด้วยยิ้มอย่างผิดปกติและเสียงกระซิบที่ทำให้คนเหล่านั้นตกใจกลัวจนไม่สามารถจะหลับตาได้ในขณะที่ผู้คนหลากหลายพยายามจะลบแอปจากโทรศัพท์แต่เมื่อพวกเขาพยายามจะเปิดเครื่องใหม่มันก็กลับมาใหม่อีกครั้งหนึ่งกลับกลายเป็นความหลอนที่ไม่อาจจะหลบหนีได้ดอกเตอร์ธัญญาเป็นคนสุดท้ายที่ติดต่อกับแม็กก่อนที่เขาจะหายไปจากการเชื่อมต่อทางดิจิตอลของโลกมันไม่ได้เลือกคุณมันเลือกทุกคนทุกคนที่สัมผัสกับแอปนี้จะกลายเป็นส่วนหนึ่งของมันและพวกมันจะเริ่มตามหาคุณพวกมันไม่มีวันปล่อยไป และมันจะไม่หยุดจนกว่าทุกคนจะเป็นส่วนหนึ่งของมัน แม็กเนี่ยก็ไม่ได้ตอบกลับ สุดท้ายเขาก็สูญหาย และแอป Reconnect ก็กลายเป็นเพียงแค่เรื่องเล่าในโลกออนไลน์ ที่ไม่มีใครกล้าแตะต้องอีกต่อไป แต่บางครั้งถ้าเพื่อนๆนั้นไม่ระวัง ถ้าเปิดโทรศัพท์มือถือของเพื่อนๆในเวลาที่สงบเกินไป บางทีเพื่อนๆอาจจะพบว่ามีแอปแปลกๆปรากฏขึ้นโดยที่ไม่เคยดาวน์โหลดก็ได้ และข้อความแรกที่เพื่อนๆจะได้เห็นก็คือ ขอบคุณที่เชื่อมต่อมา และสุดท้ายเพื่อนๆนั้นก็อาจจะไม่มีทางหนีจากมันได้ แอปนั้นมันจะคอยเฝ้าเราอยู่เสมอ <laughs>